ครับอันนี้ รูปของ สถานที่ ของท่ามะปรางพาราไดซ์ครับ นี่แขกผู้ที่มา นั่งรับประทานอาหารอยู่ ดูครับ แล้วก็ สถานที่ที่ท่านที่จะขึ้นไปบนเขาก็ได้อีกครั้งหนึ่งกันนะครับ ดูครับสถานที่ หรือว่าท่านจะมานั่งตอนเย็น ที่ก้อนหินนี้ก็ได้นะครับ จิบกาแฟ มีไก่กันด้วยนะครับดูเสียงครับ ดูครับ แล้วก็นี่ที่ สถานที่ท่องเที่ยว ฟังไก่กันก็ได้ยินครับ ดูครับมีไก่ด้วย ดูครับดูครับ ดูครับ โอเคครับเห็นไหม ว่าเสียงขันของไก่ อีกทีหนึ่ง เอา ดูครับ ดูครับดูครับ มานี่หน่อยอย่าเพิ่งดีดนะ จับเลยเต้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย เอ้ย ดูครับ มีภูเขาล้อมรอบนะครับ ครับ